นี่แบบเนี้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้เราร้านสมหวังนะครับ อยู่กันที่เขตหนองจอกกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำการวิทน้ำ ด้วยท่อแรงดันหน้า8ยาว12 เมตร สแตนเลสทั้งชุดรุ่นท๊อปนะครับ ทำการดูดน้ำดูดเลนก้นบ่อนะครับ เดี๋ยวดูต้นกำลังหน้างานกันครับ
พญานาคมันหนักกว่านี้นะ หนักกว่าเพราะมันหนักกว่า อันนี้เบากว่า ดูแรงมากกว่านี้ คือหมา
โดยวันนี้เราใช้ต้นกำลังเป็นมอเตอร์ 5 แรง ในการปั่นท่อของเรานะครับ
แรงออกแรงไหมครับเนี่ย แรงไหม แรง
รายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันนะครับเราร้านสมหวัง อยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 สินค้าคุณภาพจัดส่งทั่วไทยครับขอบคุณครับ